สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่เอ่อใกล้ตัวพวกเรามากนะครับ คือเรื่องศักยภาพของสสในกรุงเทพเราจะมาเจาะลึกงานวิจัยชิ้นหนึ่งกัน
ค่ะ เป็นงานวิจัยชื่อการพัฒนาศักยภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไทยในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ของมกรึกค่ะ
ครับ งานวิจัยนี้บอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับเอ่อประสิทธิภาพ ความคาดหวัง หรือสิ่งที่อาจจะต้องปรับปรุงเกี่ยวกับสสกทมของเรา
ใช่ค่ะ คืองานวิจัยนี้พยายามจะตอบคำถามที่หลายคนก็สงสัยกันอยู่ เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อมั่น แล้วก็ประเด็นที่ถูกพูดถึงบ่อยๆว่าสสเป็นตัวแทนที่แทนไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะในกรุงเทพ
อืม เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากงานวิจัยนี้ออกมา ให้เห็นภาพกันชัดๆว่าสรุปแล้วศักยภาพสสกทมในมุมมองประชาชนเนี่ยอยู่ระดับไหน แล้วมีปัจจัยอะไรเกี่ยวข้องบ้าง มีข้อเสนอแนะอะไรที่น่าสนใจ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ถ้าพูดถึงตัวปัญหาเลย งานวิจัยเขาสะท้อนว่ายังไงบ้างครับเรื่องความไม่เชื่อมั่น
ค่ะ เขาชี้เลยค่ะว่ามันมีความไม่เชื่อมั่นในกลไกรัฐสภาอยู่จริง ๆ แล้วก็มีการมองว่าสสอาจจะยังทำหน้าที่ตัวแทนได้ไม่ตรงกับความคาดหวังเท่าไหร่
ซึ่งก็น่ากังวลนะครับ เพราะถ้าคนไม่เชื่อมั่นในระบบ มันก็อาจจะนำไปสู่เอ่อการเคลื่อนไหวนอกสภาได้
ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะสสคือคนที่ใช้อำนาจแทนเราเราท่าน ๆ ในการออกกฎหมายตรวจสอบรัฐบาลใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าประชาชนรู้สึกว่าสสแทนไม่ได้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นวิกฤตของระบบตัวแทนเลย งานวิจัยนี้ก็เลยพยายามเข้ามาหาทางว่าจะพัฒนาศักยภาพสสกทมให้ดีขึ้นได้ยังไง
แล้วผลการศึกษาล่ะครับ จากกลุ่มตัวอย่าง สี่ร้อย คนในกทมเนี่ยเขาว่ายังไงบ้างครับ
ผลโดยรวมนะคะเอ่อออกมาน่าสนใจค่ะ คือระดับการพัฒนาศักยภาพของสสกทมเนี่ย ภาพรวมอยู่ในระดับปานกลางค่ะ
ปานกลาง
ใช่ค่ะ ค่าเฉลี่ย สามจุดหนึ่งสอง จากคะแนนเต็ม ห้า
แค่ปานกลางนี่น่าคิดนะครับสำหรับเมืองหลวงที่แบบว่า การเมืองเข้มข้นขนาดนี้ มีด้านไหนที่เด่นหรือด้านไหนที่ดูน่าห่วงเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าแยกดูเป็นด้านๆนะคะ ด้านที่ได้คะแนนสูงสุดคือการเป็นตัวแทนของประชาชนได้ สามจุดสองเก้า ค่ะ
อ๋อ ก็ยังถือว่าสูงสุด แต่ก็ยังปานกลางอยู่ดี
ใช่ค่ะ ยังอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนด้านที่ได้คะแนนน้อยที่สุดคือการพัฒนาจริยธรรมค่ะ ได้ สามจุดศูนย์สาม
จริยธรรมเหรอครับ
ค่ะ ถึงจะยังปานกลางเหมือนกัน แต่การที่เรื่องจริยธรรมได้คะแนนน้อยสุดมันก็น่าจะสะท้อนอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ
อืม น่าสนใจมากครับ แล้วปัจจัยอะไรที่งานวิจัยเขาชี้ว่ามันมีอิทธิพลต่อการพัฒนาศักยภาพพวกนี้บ้างครับ มีอะไรที่แบบว่าโดดเด่นขึ้นมาไหม
ค่ะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการพัฒนาศักยภาพนะคะ โดยรวมก็อยู่ในระดับปานกลางเหมือนกันค่ะ เฉลี่ยรวมอยู่ที่ สาม จุดศูนย์เจ็ด
ก็ยังปานกลางอีก
ค่ะ แต่ว่าที่น่าสนใจคือพอเขาไปวิเคราะห์ทางสถิติ เพื่อดูว่าปัจจัยไหนมันส่งผลจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่ค่าเฉลี่ยสูงเฉยๆ
ครับครับ
พบว่าปัจจัยด้านผลประโยชน์ เอ็กซ์ สี่ เนี่ยมีอิทธิพลมากที่สุดเลยค่ะ
ด้านผลประโยชน์หมายถึงยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
ก็อาจจะหมายถึงการที่ประชาชนมองว่าสสคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ของเขตพื้นที่มากกว่า หรือเทียบกับประโยชน์ส่วนตัวแค่ไหนในการทำงานนะคะ
อ๋อ ครับ
รองลงมาที่มีอิทธิพลก็คือด้านการเสียสละ สาม ครั้งแล้วก็ด้านการตัดสินใจค่ะ
การเสียสละการตัดสินใจ
ใช่ค่ะ ส่วนปัจจัยอื่น ๆ อย่างเช่นการมีส่วนร่วมของประชาชน หรือการตรวจสอบคุณสมบัติ ถึงแม้คนจะให้คะแนนเฉลี่ยค่อนข้างสูงนะคะ แต่พอมาดูในโมเดลวิเคราะห์แล้วเนี่ยกลับพบว่าไม่มีนัยยะสำคัญทางสถิติที่จะใช้พยากรณ์การพัฒนาศักยภาพได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องดูว่าปัจจัยไหนมันส่งผลจริง ไม่ใช่แค่คนให้คะแนนเยอะอย่างเดียว ทีนี้พอเรารู้ปัญหารู้ปัจจัยแบบนี้แล้ว งานวิจัยเขามีข้อเสนอแนะ หรือแนวทางพัฒนาอะไรบ้างครับ ตรงนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ มีข้อเสนอแนะหลายด้านเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้สรุปแกนหลักๆ เลยนะคะ ก็คงเป็นเรื่อง หนึ่ง คือการกู้คืนความเชื่อมั่นกลับมา โดยเน้นหนักไปที่เรื่องคุณธรรมจริยธรรมค่ะ
ๆ อืม ครับ
สสต้องทำหน้าที่อย่างชอบธรรม ซื่อสัตย์สุจริต ปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวม แล้วก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย ไม่ใช่แค่พูด แต่ต้องให้ทำให้เห็น
ต้องมีผลงานเป็นรูปธรรมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องสร้างความไว้วางใจผ่านผลงานที่จับต้องได้ แล้วก็เรื่องสวัสดิการที่ดูแลประชาชนอย่างทั่วถึงด้วย
แล้วประเด็นที่สองล่ะครับ
ประเด็นที่ สอง คือเรื่องการมีส่วนร่วมค่ะ งานวิจัยเสนอว่าควรจะเปิดให้ภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาคประชาชน ชุมชน หรือหน่วยงานอื่น ๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการพัฒนาศักยภาพสสมากขึ้น
ไม่ใช่ปล่อยให้เป็นเรื่องภายในพรรคหรือภายในสภาอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ ควรจะมียุทธศาสตร์แล้วก็แผนแม่บทที่ชัดเจน เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาศักยภาพสส โดยเฉพาะด้านจริยธรรม ที่ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมกำหนดได้
ซึ่งการจะทำสองเรื่องนี้ให้สำเร็จได้ ตัวสสเองก็ต้องมีเอ่อคุณสมบัติพื้นฐานที่ดีด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ งานวิจัยเขาก็สังเคราะห์องค์ความรู้ที่จำเป็นสำหรับสสออกมาเป็น สาม ส่วนหลักๆ เลยคือ ความรู้ knowledge ที่ต้องทันสมัย เข้าใจบริบทปัญหาต่างๆ ในการทำงาน
ครับ
ทักษะ skills ที่จำเป็น เช่น ทักษะการสื่อสาร การแก้ปัญหา การลงพื้นที่จริงๆ
และสุดท้าย
และสุดท้ายคืออุปนิสัย attribute ที่ดีค่ะ อันนี้สำคัญมาก เช่น ต้องมีความรับผิดชอบสูง มีความเสียสละ มีใจบริการ แล้วก็ต้องเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วย
สรุปแล้วงานวิจัยชิ้นนี้ก็ให้ภาพที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าในมุมมองของผู้ตอบแบบสอบถามชาวกทมเนี่ยศักยภาพสสยังมีจุดที่ต้องพัฒนา โดยเฉพาะเรื่องจริยธรรม
ค่ะ
และก็ชี้ให้เห็นว่าปัจจัยเรื่องผลประโยชน์ การเสียสละการตัดสินใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่มีอิทธิพลจริง ๆ พร้อมกับเสนอแนวทางที่เน้นการสร้างความไว้วางใจ และการเปิดให้มีส่วนร่วมมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจสำหรับเอ่อการศึกษาในอนาคตด้วยนะคะ คือเขาเสนอว่าควรจะศึกษาแนวทางการพัฒนาโดยให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างจริงจังมากขึ้นไปอีก แล้วก็ควรจะเพิ่มเนื้อหา หรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่สสให้มันลึกซึ้งกว่าเดิม
เพื่อจะได้นำไปสู่วิธีแก้ปัญหาที่มันตรงจุดแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ก็นับว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะเรื่องนี้มันสำคัญกับเราทุกคนจริง ๆ ถ้าสสซึ่งเป็นตัวแทนเราทำงานได้ไม่เต็มศักยภาพ หรือเราขาดความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็กระทบไปหมด ทั้งการออกกฎหมาย การตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ซึ่งสุดท้ายมันก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของเราเอง
ใช่ค่ะ
แล้วประเด็นที่งานวิจัยทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดต่อก็น่าสนใจนะครับ ว่าหลังจากนำข้อเสนอแนะต่างๆ ไปลองปรับใช้แล้วเนี่ย การทำความเข้าใจบทบาทสสที่มันลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ จะนำไปสู่มาตรการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนได้ยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปครับ